อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับเป็นส่วนใหญ่เป็น
เขาเอ้ยพี่ถามหน่อยเอ็งพูดยังไงให้เขาเปิดให้ดูวะ
ไม่ก็คือผมไม่ได้มาเจตนาเพื่อ มา
คุยนานนะอ่ะคุยนานนะ
คุยนานพี่ผมไม่ได้แบบว่าสมมติผมจะดูพี่ผมไม่ได้มาเข้าพี่เอ้ยพี่
อืม
ดูหน่อยไม่ใช่คือผมมาโดยที่ผมคุยแบบว่าคุยจริงๆคุยกันครับ
อืม อ่าแล้วแล้วเขาเห็นเขา
ใช่ แล้วแต่ว่าคลิปอันบนมันก็จะเป็นพวกกรณีที่แต่ก่อนเคยเข้าแบบมันจะมีกลุ่มมันจะมีกลุ่มใช่ไหมก็แบบว่าเข้ากลุ่มอะไรเงี้ย
ลงมาเรียนพี่บึ้มมันไหม
ห่วงทำไม
เปิดยุทธการก็คือ คอสเพย์อวตารนะครับ เนื่องด้วยจากการสืบสวนนะครับ ทราบว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จำนวนหลายรายนะครับ ตกเป็นเหยื่อ ปลอมเป็นอวตาร โดยผ่าน Twitter ไอ จี แล้วก็เข้าแอปพลิเคชัน ของ Discord นะครับ เพราะงั้นเนี่ย เด็กผู้หญิงถูกหลอก ให้ เปิดโชว์ ด้านบนด้านล่างหรืออวัยวะเพศตัวเองนะครับ โดย ผู้ต้องหาหลอกว่า จะให้เงิน เป็นรายวันหรือรายเดือน ครั้งละ สามพัน หรือ หกพัน นะครับ เมื่อเด็กตกเป็นเหยื่อปุ๊บ เขาใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน Discord เนี่ย อัดทั้งภาพและเสียงไว้ แล้วต่อมาคือเอามาแบล็กเมล์ นะครับกับผู้เสียหาย ผู้เสียหายซึ่งเป็นเด็กเนี่ยอยู่ในภาวะที่ขัดขืนไม่ได้ ก็ต้องยอมตามที่ผู้ต้องหาเนี่ย บอกกล่าวให้ทำอะไรก็ต้องทำ จำใจต้องทำนะครับ มีบางเคส ถึงกับผูกคอตาย นะครับ ที่เห็นแล้วอยู่ประมาณเกือบสองรายนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์เนี่ยตระหนัก ตรงนี้มาก เนื่องด้วยใน สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับโควิด สิบเก้า เข้ามาเด็กผู้หญิงซึ่งอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ไปเรียนหนังสืออยู่แต่บ้านอยู่ในห้องนึกว่าเรียนหนังสือออนไลน์แต่จริงๆแล้วคือเข้าไปเล่นเกม เข้าไปเล่นของ Twitter Instagram ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียที่มาทำร้ายเด็กโดยพ่อแม่ไม่รู้ตัวนะครับนับวันกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์ เด็กยิ่งมีอายุน้อยลงน้อยลงนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาเหล่านี้ส่วนมากอายุเกินกว่า ยี่สิบ ปี ก็จะอาศัยวุฒิภาวะเด็กที่ต่ำ เกลี้ยกล่อมนะครับ แล้วก็หลอกล่อโดยใช้เงิน ซึ่งอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับ
และหลักฐาน
เบื้องต้นเนี่ยหลักฐานเราพบแล้วครับว่าเราเช็คทั้ง ไอ พี นะครับที่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi โน้ตบุ๊กก็ได้บ้านเลขที่นี้ สอง เราให้ตำรวจหญิงเนี่ยปลอมตัวนะครับ แล้วอัดเสียงนะครับ ว่าคุณเป็นอินสตาแกรมโปรไฟล์ อินสตาแกรมนี้ไหมไลน์ตัวนี้ไหมนะครับ อีกทั้งกีนี้ทาง กองบังคับการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปอทนะครับ ซึ่งมาร่วมเก็บ ฟอเรนสิกทางคอมพิวเตอร์ด้วยกัน ก็พบแล้วครับว่าผู้เสียหายซึ่งผูกคอตาย ก็มีภาพอยู่ในโน้ตบุ๊ก แล้วก็ผู้ต้องหาก็รับเบื้องต้นแล้วครับว่าได้พูดคุยจริงนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เราพบภาพ โป๊ซึ่งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี อีกจำนวนหลายรายนะครับ